สวัสดีครับวันนี้เป็นงานลง submerse นะครับ น้ำบาดาลนะครับ ที่ บ้านถาวรอำเภอเฉลิมเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ น้ำบาดาลเจาะไว้แล้วนะครับวันนี้จะเป็นงานการ ลง submerse นะครับการเดินท่อนะครับ วันนี้ได้ความอนุเคราะห์นะครับความกรุณาจาก ทีมงาน บูคลังโซลาร์เซลล์นะครับ โดยช่างเนียนเนี่ยช่างเนียน ช่างสวัสดีครับช่าง
ครับ
เนียนนะครับ ช่างเดินทางมาจากตาจงนะครับ นำสินค้า คุณภาพนะครับ ในราคาที่ ย่อมเยานะครับ ในเขตนี้ก็เรียกว่าน่าจะ ราคา ทั้งของนะครับ แล้วก็ ค่าแรงนะครับถูกที่สุดนะครับใน ละแวกนี้นะครับ เดี๋ยวให้มาดูนะครับสินค้ามีอะไรบ้างนะครับ นี่วันนี้เป็นโซลาร์เซลล์340 วัตต์ใช่ไหมช่าง340 วัตต์4แผงนะครับ37 โวลต์ นี่เอามาใช้กับตัวนี้ครับ submerse ยี่ห้อ JODAI นะครับของที่ คุณภาพ ยุคนี้ก็น่าจะ อันดับหนึ่งนะครับช่าง JODAI น่าจะอันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ช่างแนะนำนะครับว่า บูคัง โซลาร์เซลล์เนี่ย ให้มาติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์ลง submerse น้ำบาดาลเนี่ย หนึ่งชุดเนี่ยของช่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับได้อะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับเอาชัดๆไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูชุด submerse นะครับ จากทีมงาน ช่างเนียนนะครับ นี่ฮะช่างเนียนกับลูกมือนะครับ ลูกมือ มากัน2คนนะครับ มาดูชุด submerse อันนี้กี่แรงครับ submerse ยี่ห้ออะไรกี่แรงครับ
Submerse ของ JODAI ครับ
ครับผม
2 นิ้วท่อออก2 นิ้ว
ก็ออก2 นิ้ว
รับไฟได้ตั้งแต่60 โวลต์ถึง190 4แผงครับพอดี
ประมาณ4แผงนะ
สำหรับ4แผงครับ
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือแผงควบคุมที่
ตัวควบคุมซับเมิร์
ตัวควบคุมนี่มา พร้อมกันในชุดเดียว
ชุดเดียวกัน
ในชุดเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับช่างประมาณ
ประมาณ
นะช่วงนี้
17,000 18,000
ได้อะไรบ้าง
ทั้งชุดเลยครับ
ทั้งชุดก็คือมี ชุดควบคุมใส่กล่องเหล็กมาให้อย่างนี้เลย ไม่ต้องไปหากล่องเหล็กมาเพิ่ม
ทั้งชุดเลย
ใส่กล่องเหล็กมาให้อย่างนี้เลยนะครับมีติดตั้งกล่องมาให้พร้อมนะครับ มีตัว ซับเมิร์สนะครับ
อันนี้เชือกทะเล
ของ JODAI
หอมเชือกทะเล
มีเชือกทะเลมี สายล่อฟ้านะ
สายดินสายดิน
สายดินมี ฝ
ฝาบ่อ
าบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็มีสายไฟด้วยครับช่าง
สายไฟด้วย
คือทั้งหมดเนี้ยทั้งสายไฟ
50เมตร
50 เมตร
50 เมตร
เชือกทะเล
เชือกทะเล50 เมตร
ฝาท่อ สายดิน แล้วก็กล่องควบคุมพวกนี้
ครับ
รวมแล้วไม่เกิน 18,000 นะ
ครับ
ณเวลาณช่วงนี้ไม่เกิน 18,000โอ้ถือว่า ได้หลายอย่างนะครับในราคา ถือว่าคุ้มนะครับ เป็น JODAI นะครับเป็น JODAI ส่วนท่อนะครับส่วนท่อก็ จะให้ช่างเตรียมมาให้ก็ได้นะครับราคาแต่ละพื้นที่นะครับราคาก็ไม่แพงแตกต่างกันไป100 กว่าบาทนะครับ ครับส่วนนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับของอเมรีนะครับ ตกแผงละ 2,700 ถึง 2,800 นะครับต่อแผง 340 วัตต์นะครับ ซึ่งไปเดินดูในห้างนะครับราคา 340 วัตต์นี่แผงนี้เยอะนะครับ เป็นโพลีนะครับเป็นโพลี ใช้กับ submerse แรงครึ่งนะครับ ใช้4แผงนะพอดีนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเตรียม ท่อนะครับ เตรียมท่อที่จะลง submerse นะครับ ครับตอนนี้ก็ลำเลียง ท่อนะครับแล้วก็ submerse นะครับ JODAI 750 วัตต์ ท่อออก2นิ้วนะครับมาที่ปากบ่อ นี้บ่อ5นิ้วนะครับ ขนาดของ submerse JODAI ก็ลงได้สบายๆนะครับ ระดับน้ำจะขึ้นมาอยู่ที่ ประมาณ5เมตรนะครับ จากพื้นดินลงไปถึงระดับน้ำ5เมตรนะครับบ่อนี้ ลึก 70 ถึง 72 เมตรนะครับ ช่างเขาขุดเผื่อให้นะครับเผื่อปริมาณน้ำ ก็บ่อนี้ถือว่าน้ำขึ้นมา สูงพอสมควรนะครับ ก็อันนี้คือน้ำก่อนดูดนะครับก่อนดูด เดี๋ยวรอดูน้ำหลังดูดว่าจะ เป็นยังไงนะครับ แต่ว่า วันนี้เราจะเดิน ใช้ท่อ2นิ้วลงไป จะทดลอง8ท่อนก่อนนะครับ ว่าน้ำมันขึ้นดีไหมแล้วก็ระดับน้ำลดไปขนาดไหนนะครับ อาจจะใช้8 ถึง 10 ท่อนนะครับก็คือ10ท่อนก็40เมตรนะครับ เสมอเราก็ ดูดน้ำนะครับได้ระยะที่ 45 เมตรนะครับตามฉลากนะครับ 45 เมตร ถ้าเราลงไป 40 เมตรก็อยู่ในระยะอยู่สบายๆนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ โพลี4แผงนะครับ แรงไฟได้เหลือเฟือนะครับเดี๋ยวรอดูกันว่า น้ำมันจะออกเต็มสายไหมนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่าย เท่าไหร่ช่าง
ไปสาม
บ่าย 3แดดก็ยังมีแดดอยู่นะครับบ่าย 3ยังมีแดดอยู่ เดี๋ยวจะเร่งลงท่อดูนะครับว่าน้ำจะ กลัวแดดหมดก่อนนะครับ ว่าน้ำจะออกมาขนาดไหนเต็มสายไหมนะครับ นี่ ดึงอันนี้แน่นนิดนึงครับช่าง อีกรอบนึง cable tie นะครับรัด ตาม ข้อนะครับ3ข้อ3ท่อนนะครับ เตรียมลงนะครับท่อนแรกครับ เอาช่างลงเลยครับ ลูกมือช่วยหน่อยครับลูกมือ <laughs> ลูกมือนิ่งเลย ลูกมือนิ่งเลยครับ
ฝึกงานใหม่ครับ จับแต่สายพอจับแต่สายจับแต่นี้จับแต่นี้
ดึง เนี่ยดึงอันนี้ให้มันตึงๆหน่อย ดึงเชือกขึ้นมาตึงๆหน่อยครับ วางเลย โอเค นี่4 เมตรนี่ถึงน้ำแล้วนะได้เสียงถึงน้ำแล้วนะช่างเมื่อกี้ ถือไว้ครับถือไว้ครับลูกมือถือไว้โอเค
ลูกมือเพิ่งข้ามชายแดนมาได้ครับ ติดโควิด
ต่อท่อนที่2นะครับ ดึงเชือกลงด้วยนะครับ
สุดละ
สุดยางเหลือเยอะ
เอ๊ะ
สายเคเบิลครับรัดแน่นๆนะครับ2อันก็ได้นะ2อันซ้อน เพื่อความคงทนแข็งแรงนะครับ ใช้เทป พันสายไฟก็ได้นะครับแต่ว่า ระยะเวลามันก็โดนน้ำโดนไหลนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกเลยก็ จะทนหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต่อได้ ท่อนที่8นะครับท่อนที่8
ได้
ตอนนี้ กลัวแดดจะหมดนะครับ ลงได้8ท่อนนะครับกลัวแดดจะหมดเดี๋ยวทดลองดูก่อนว่า ใช้การได้ไหมนะครับน้ำออกมา ขนาดไหนนะครับถ้าโอเคก็จะได้ลง อีก2ท่อนนะครับเดี๋ยวดูแล้ว ลองดูระดับน้ำแล้วก็แรง ของน้ำนะครับก่อนที่แดดจะหมดนะครับ การต่อแบบไหนครับ
ต่อไปอนุกรมครับ
ต่อแบบอนุกรม แบบไหนครับ มันจะมีให้บอกบวกลบ
บวกเข้าลบ
บวกเข้าลบบวกเข้าลบไปเรื่อยนะครับบวกเข้าลบบวกเข้าลบไปเรื่อยๆเพื่อ เพิ่มวัตต์นะครับ ให้วัตต์ ของ แต่ละแผงนี่ก็340วัตต์นะครับแต่ทำงานจริงก็ไม่ถึงนะครับอยู่ที่ปริมาณแดดนะครับถ้าต่อแบบ อนุกรมบวกเข้าลบบวกเข้าลบมันก็จะเพิ่มปริมาณของวัตต์นะครับ ถ้าเพิ่มวัตต์เยอะๆก็ต้องไปพบแพทย์นะครับ
นอนโรงพยาบาล
ได้ไหม
นอนโรงพยาบาลครับ พอได้อยู่ครับ
วันนี้ช่างทำฐานยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เลยวางกับพื้นไว้ก่อน ตัวนี้ก็บวกเข้าลบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันจะมีสัญลักษณ์บวกลบบอกอยู่นะครับ
ไม่แก๊กวะเนี่ย
แก๊กไหม
ไม่แก๊กวะ อ๋อแก๊กแล้วใช่ไหม
แก๊ก มันก็จะมี จะมี บอกอยู่ที่ขั้วนะครับบวกลบนะครับนี่ เห็นไหม นี่ต่อเข้ามาแผงควบคุมนะครับ JODAI เดี๋ยวเราทดลอง ดึงน้ำขึ้นมาดูก่อนนะครับ คนตะจงนะครับตะจงฟังเพลง สกอร์เปียนนะครับ ยี่เนาะ
สกอร์เปียน
<laughs> ยี่เนาะสกอร์เปียน
นี่เนาะ
บ้านผมฟังแต่สกอร์เปียน
คลาสสิกฮะคลาสสิก ตอนนี้เร่งให้ทันแดดอยู่นะครับเร่งให้ทันแดด
ที่น้ำในเสียบอ่ะ
กลัวแดดจะหมดแต่แดดก็เริ่มอ่อนนะครับมันมีเมฆมาบัง ลองตามสักท่อนนะ ผู้ช่วยช่าง ลูกน้องช่าง
Listen to the wind of change
ใช้ได้ครับ
ได้
สำเนียงเหมือน เกิดแถว
ผมมาจากกัมพูชา
ลมดีครับตอนนี้ บ่าย 3จะเข้าบ่าย 4 โมงนะครับลม เย็นๆฟังเพลง บ้านเกิดนะครับ แล้วก็ต่อซัมเมอร์ไป สุดยอดนะครับ โดยทีมงานบูคลังโซลาร์เซลล์นะครับโดยช่างเนียน พร้อมลูกกระจอกเขานะครับ
เด็กคนตูด
แกรกแล้วเหรอ อ๋อนี่ไฟขึ้นเท่าไหร่ครับดูไฟอ่านไฟ
ยังไม่ได้เปิดเลยครับ
ยังไม่เปิดนะ
เห็นไหม
เห็นไหม
เอาเลยนะ
ตะกี้เท่าไหร่ อ่านไฟให้หน่อย ตอนนี้ไฟกำลังวิ่งนะเปิดแล้ว เปิดยัง
8 แอมป์ มาแล้วครับ
โอ้ยมาแล้วโอ้ย แป๊บเดียวนะใช้เวลาแป๊บเดียว น้ำออกมา โอ้โห นะ ใช้เหล็กขัดอยู่นะครับยังไม่ได้ต่อครบทุกท่อ ได้ยินไหมครับเพลงดังเหลือเกิน ตอนนี้แดดอ่อนๆนะครับแดดไม่จัด น้ำก็ ออกก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถ้าเป็นท่อนิ้วครึ่ง ก็น่าจะเต็มบ่อท่อนิ้วครึ่งนะครับ นี้แดดอ่อนนะก็ ไหลเรื่อยๆนะครับไหลเรื่อยๆไหลไม่ขาดสายนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกสักพักว่าน้ำจะขาดสายไหมนะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับแดดตอนนี้ไฟตอนบ่ายๆแก่ๆไฟ4
200จุด
โมงเย็น
ไฟ80 โวลต์
อยู่ที่80 โวลต์
กระแสที่ 3.5 แดดอ่อนแล้ว
แดดอ่อนนะครับ กระแสอยู่ 3.5 เดี๋ยว ตอนนี้แดดอ่อนนะครับ แดดแค่ วัตต์แค่275 วัตต์นะครับ ใช้ไฟไม่เต็มนะครับไฟไม่เต็ม แดดอ่อนนะครับแต่แดดอ่อนดูน้ำครับ ดูน้ำดูน้ำ อันนี้คือแดดแค่ไฟแค่200 กว่านะครับ ตอนนี้หย่อนลึกที่
เห็นไหมมันอ่อนแล้ว
เท่าไหร่นะครับช่างตอนนี้
8 4 32ตอนนี้32 เมตร
32 เมตรนะครับยังไม่ถึงระยะ40 เมตรนะครับ แดดอ่อนนะครับ อันนี้แดด ไม่ร้อนนะถือว่าไม่ร้อนเลยตอนนี้แดด
อ่อนแล้ว
กระแสวัตต์อยู่ที่แค่200 กว่านะครับ270
ถ้า
276
สมมติว่าแดดมันได้
ถ้าเป็นแดดจัด
เต็มที่ตามสเปคมันแบบเต็มเปี้ยเลยก็คูณสี่เลยใช่ไหม มันต้องพัก
มันไม่เต็ม
ถ้าสมมติว่าบัตรมันขึ้นไม่ถึงมันก็ทำงาน
เกือบไม่ทันแดดนะครับ
ฮะ
เครื่องก็ทำงาน
ถ้าทำงาน
น้ำออกมาน้ำ ก็ยังมี ก็ยังไม่ได้ไม่ใส่ฟิงค์นะครับไม่ได้ใส่ฟิงค์ ก็ถือว่าน้ำใหม่ต้อง
ดูเรื่อยๆ
ดูดเรื่อยๆฮะต้องดูดเรื่อยๆให้ออกมาใหม่ อันนี้ถือว่ายังไม่ได้ใส่ฟิงค์มากนะครับ อันนี้ว่า แดดอ่อนนะครับ แดดปล่อยมาแรงก็ วัดเพิ่มก็น่าจะพุ่งออกมาแรงนะครับ ลงไปแล้ว10ท่อนนะครับ40 เมตร ลงไปเรียบร้อย ดูงานของช่างเนียนนะครับ บูคลังโซลาร์เซลล์ 2 นิ้วนะครับ ท่อแต่ละท่อนก็ใส่ หัวท้ายเกลียวนอกเกลียวในนะฮะแล้วก็ ใส่น็อตนะครับ น็อตสองฝั่งนะครับสองรู เพื่อ เวลาเอาขึ้นจะได้ไม่หลุดนะครับกาวบางทีกาวหลุดนะ
อันเกี่ยวอะไร
แรงนะครับ
อันเกี่ยวเลย
อันนี้ใส่ฝาบอนะครับ
โอ้ผมจะไปฮอด
ฝาบอนะครับ
ไอ้ผมแพงกว่าตัวสั่น
แห่งขัวนี่ว่ามาติดต่อ ช่างเนียนเนี่ย
ตังเขาได้ของถือมาก
บูคลัง โซลาร์เซลล์นี่ถือ
เดี๋ยวนะ
มาต่อยพร้อมมีปัญหามาเช็คให้พร้อม
19,000อ้อ19,000
19,000เฉพาะซัมเมอร์บ่ไง
ครับ
รวม
ร่วม
โอ้ ได้สายน้ำอยู่บ่สายเชือกกล้องควบคุม
เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเฮ็ดพร้อม17,000อันนี้
โอเคเนาะอาเนาะ
เอานั้นออก
คม
หนีบมือนะมึง
ปิดฝาครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยฮะก็ต่อไปก็เหลือต่อท่อออกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บเชือกเก็บอะไรนะครับ
อันนี้ก็
เก็บสายเก็บเชือก
ต้องซื้อไอ้ เกลียวใน เกลียวในแล้วก็ เอาท่องอแล้ว หมดแล้วเกลียวในเกลียวในหมดแล้วเอามา10 ตัวเมื่อกี้เกลียวนอก10 ตัวเกลียวนอก10 ตัว
เหลือเกลียวในอีก ตัวหนึ่ง ไปวิ่งไปเอา เรียบร้อยครับ40 เมตรได้เชือกได้สายเหลือๆครับเหลือเยอะ
เหลืออีก หลายเมตร
อีกเป็น10 เมตรนะ นี่ลง40นะครับ
10 เมตร
เก็บปลายเชือกอะไรก็ เดี๋ยวช่าง ต่อขาแผงโซลาร์เซลล์มาต่อขานะครับแล้วก็ ต่อเครื่องกล่องควบคุมเข้าไปนะครับ ต่อบริเวณนี้นะครับใกล้ๆนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับทำไม่นานนะครับทีมงานคุณภาพ ช่างเนียนนะครับบูคลังโซลาร์เซลล์นะครับโดยช่างเนียนและก็ ลูกกระจอกเขานะครับ
ครับ พวกนี้ไว้ทำไม มันล้ม
ครับจากนี้ก็เดี๋ยว
มันเป็นที่ตัด
รอช่างทำขาตั้งนะครับรอช่างทำขา ตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ นี้ช่างเนียนก็ เสร็จแล้วนะครับ จริงๆช่างเขาก็ทำขาได้แต่ว่าผมให้ช่างในหมู่บ้านมาทำนะครับ ก็ไม่ได้บอกช่างเนียนเตรียมอุปกรณ์มาทำขาตั้งให้นะครับ
อ๋อนี่หุ้มตรงที่ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวรอ
เออยืดออกใช่ไหม
ช่างมาเดี๋ยวถ้า มีอะไรอัปเดตนะครับเดี๋ยวก็ทำคลิป ลงให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ช่างขอบคุณครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยฝากเบอร์โทร ลืมนะครับสำหรับใครใช้บริการ บูคังโซลาร์เซลล์โดยช่างเนียนนะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับจบอิเล็กทรอนิกส์จาก ระยองนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับสำหรับใครที่จะติดต่อนะครับใช้บริการในราคาที่ ย่อมเยานะครับ ก็ให้
084
เอาใหม่นะเอาใหม่
084
ดังๆหน่อยครับ
084 730 9371ครับ
084 084 730
9371
9371โทรได้ตลอด กลางวันนะครับอย่าโทรกลางคืนนะครับ ช่างพักผ่อน ช่างกินสัตว์ใหญ่แล้วก็พักผ่อนนะครับตอนกลางคืน ส่วน นี่ลูกกระจอกเขาสำหรับใครต้องการ นมสดนะครับจากฟาร์ม HK นมสดนี่ฟาร์มวัวที่ใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์นะครับวัวนมนะครับ HK นะครับ HK Farm นะครับ
H
ที่
ที่ประคำ
อำเภอปะคำนะครับ สำหรับใครที่ต้องการดื่มนมสดเพื่อสุขภาพหรือเที่ยวเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ สำหรับเพจมีไหมมีเพจไหมครับ
นี่ครับ
เพจอะไรฮะฝากหน่อย
เพจ SK ฟาร์มฟาร์มโคนมครับ
HK Farm ฟาร์มโคนมนะครับ โดย ลูกกระจอกฝันนะครับ
ครับ
ลูกกระจอกของช่างเนียนเขานะครับฝากเบอร์โทรหน่อยครับสำหรับใครอยากติดต่อเรื่องนม
086 ครับ
086
870
870
9127
9127นะครับ HK Farm นึกถึงนมคุณภาพนึกถึง HK Farm นี่ แล้วก็ มีอะไรจะฝากอีกไหมครับมีอะไรจะฝากไหมไม่มี
ไม่มีแล้ว
อันนี้ไง
นี่ครับคอแห้งเลยครับ
หน้าร้าน อุปกรณ์การเกษตร
เอาการเกษตรครับ ร้านครูจำหลัดการเกษตรครับ
นี่
ปุ๋ยยา
อยู่ที่
อุปกรณ์การเกษตรครับอยู่ที่บ้านสุขสำราญครับอำเภอประคำ
ครับ
ครับ
สี่แยก
สี่แยกสุขสำราญครับ
สี่แยกสุขสำราญนะครับ อุปกรณ์การเกษตรอันนี้ก็ราคาไม่แพงครับ ให้ฟรีได้เขาให้ฟรีนะครับ
ใช่ครับ
หน้าร้านช่างเนียนอยู่ที่ไหนอำเภอตาจง
อยู่แต่จงครับ
อยู่ตาจงนะครับ สั่ง โทรไปสั่งของก่อนนะครับโทรไปสั่งก่อนว่าต้องการ แบบไหนแบบไหนแล้วก็ ช่างเขา คิดแต่ค่าแรงนะครับส่วนค่าอุปกรณ์ ก็ตามที่ ที่เขาที่ร้านนะครับที่ร้านที่เป็นพันธมิตรกันนะครับ กำหนดมานะครับช่างเนียนเขาก็คิดแต่ ค่าแรงนะครับอยู่ที่ค่าน้ำมันใกล้ๆนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องอะไรก็ ติดต่อได้ตลอดกลางวันนะครับกลางวันนะครับ ตอนนี้ช่างคอแห้งแล้วช่างจะไปกินสัตว์ใหญ่นะครับ และก็กินสัตว์ร้ายวันนี้มีสัตว์ร้ายนะครับไม่มีสัตว์ใหญ่ เป็นสัตว์ร้ายได้ไหมครับช่าง
ได้หมด
ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ